我们一起学猫叫，一起。
สวัสดีค่ะ แพร เอส วัน นะ ฝากกดติดตามไลฟ์เพจ เอส วัน และ YouTube Ballredzone ให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราได้มาจัดกิจกรรมโดดร่มโซโล่แบบใช้อาวุธที่เป็นมีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมันและสนุกกันขนาดไหน เราไปลองรับชมได้เลยค่ะ กติกามีง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบประชิดตัวแทงให้ยับนะ บอกเลยตั้งการ์ดให้มั่น ตั้งการ์ดให้มั่นนะ แล้วก็แทงให้ยับ อยู่ที่ใครสับเกียร์หมาได้เร็วก็อยู่ได้นาน ใครมีพันยาก็แอบยังไงก็แล้วแต่สไตล์ทุกคนเลยนะ ว่าจะเล่นกันยังไง เริ่มจากคนแรกนะคะ บอล ซี เอส นะคะ คนที่สองทศกัณฐ์คนเดิมค่ะ หัวหน้าแคน คนที่สาม เอฟ เอฟ ซี ริมนะคะ คนที่สี่นะคะ วินปาม ซี เอส ค่ะ คนที่ห้านะคะ ลาเต้ ซี เอส ค่ะ คนที่หก โจ๊กเกอร์ ที ทู คนที่เจ็ด เอฟ เอฟ ซี ที เอช Not นะคะ คนเดิม แล้วก็คนที่แปด น้องฮาทาชิค่ะ คนที่เก้าค่ะ ดานเต้ค่ะ ซี เอส นะคะ คนที่สิบนะคะ น้องออมค่ะ ต่อไปคนที่สิบเอ็ดนะคะ แฟมบูค่ะ โนหนึ่งด้วย <laughs> แล้วก็คนที่สิบสองค่ะ น้องพีคนะคะ เอส วัน คนที่สิบสามค่ะ คุณก้องค่ะ ซี เอส นะ แล้วก็เบอร์สิบสี่ค่ะ น้องพล เอส วัน นะคะ คนที่สิบห้า น้องเนิร์สค่ะ แอล เอ็ม แอล คนที่สิบหกนะคะ หนูนา เอส วัน ค่ะ น้องสาวเอง คนที่สิบเจ็ดค่ะ น้องการค่ะ คนที่สิบแปดนะคะ ก๊อตค่ะ ก๊อตจิลา อยู่ ซี เอส นะคะ แล้วก็คนที่สิบเก้านะคะ บูม เอส วัน ค่ะ คนที่ยี่สิบนะคะ นบค่ะ นบสิบแปดนะ แล้วก็คนที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ วินเซสค่ะ โอ้โอเค อันนี้ แล้วก็คนที่ยี่สิบสาม รู้สึกคนที่ยี่สิบสองไม่มีนะ คนที่ยี่สิบสาม โอแมนค่ะ ซี เอส นะ แล้วก็คนที่ยี่สิบสี่ค่ะ ซี บี ท่านโอมค่ะ คนที่ยี่สิบห้า สปายค่ะ คนนี้เป็นหัวหน้าแคนนะคะ หัวหน้าแคนสปายเนาะ แล้วก็คนที่ยี่สิบหกนะคะ น้องอาร์ม ซี เอส ค่ะ แล้วก็คนที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี แอล พี แอมกอสนะคะ เขาเป็นพระเจ้า <laughs> ชื่อ อ่า แล้วก็คนที่ ยี่สิบแปด นะคะ สปาย เอ่อ คนนี้น่าจะเป็นคนใหม่นะคะ เพิ่งมาเล่นครั้งแรก อยู่แคนสปายค่ะ แล้วก็คนที่ ยี่สิบเก้า นะคะ F F E D J U O K นะ แล้วก็คนที่ต่อมาก็เบอร์ สี่สิบแปด เลย เค ที อาร์ อ่ะ มีคนใช้ปืนด้วยอ่ะ
なんでやねん。
ใช้ปืนได้หรอ อ่ะ นี้เบอร์ สิบสาม เห็นแล้วนะคะ จะเข้าไปแจมไหม อ่ะ เรามาดูกันค่ะ โอ้โห ฟันกันมันเลยค่ะทีนี้ อ่ะ ยังไงคะน้องออมวิ่งไล่นะคะ
Run.
จังหวะนี้ จะสู้ไหม ยังไง น้องออมจะสู้ไหม เกาะแตกไปแล้วนะคะ ตอนนี้สามารถคุมเกมได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ แบม แฟม แฟมบูก็ ก็ไล่ ไล่อยู่นะคะ แบบว่าอีกคนนึงก็หนี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ ว่าใครสู้กันอยู่ถ้าใครใช้ปืนผิดกฎนะคะ เอาละค่ะ F F E D ตอนนี้คนใช้ปืนตายไปแล้วค่ะ F F E D อ่ะยังไงไหม ยังไล่อยู่นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ตอนนี้เรามาดูวงกันก่อนนะ อ่ะ วงยังไม่ได้บีบเลยนะทุกคน ทุกคนสามารถแคมป์ได้นะคะ เพราะว่าวงยังไม่บีบเนาะ แล้วเราอาจจะรอวงเข้ามาประชิดใกล้กว่านี้ก็ได้ เพื่อจะหลอยอย่างนี้ก็ได้นะ ทุกคนไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเรารีบปุ๊บเราก็จะแบบ อ้าว ยังไงน้องเนิร์ดนะคะ เจอนะคะ เหมือนน้องเนิร์ดจะเจอนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถเข้าไปบู๊ได้ยังไงคะ อันนี้ อ่ะ แอคอาร์ต โอเค เดี๋ยวเราดู รู้สึกว่าชื่อพี่บอลจะหายนะ เอาค่ะ โอ้โห แอมกอนะคะ ได้ไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ฟันค่ะ โอ้โห แอมกอตเก็บไปอีกตัวหนึ่งนะคะ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห ดูน้องบูมของเรานะคะ น้องบูม ตอนนี้ ใครจะหาที่แคมป์ก็หานะ น้องเนิร์ดโดนไปแล้วค่ะ ช็อตนี้น้องเนิร์ดจะสู้ได้หรือไม่ เอ้าดู น้องเนิร์ดจะสู้ได้ไหม ยังไง จะสู้ไหม หรือจะถอย ดูก่อน พันยารอนะคะ พันยารอจังหวะนี้ อีกคนนึงก็แอคนะคะ อีกคนนึงก็แอค คือแต่ละคนคือไม่สนใจใครนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห ค่ะ คนนะคะ ไปกับอีกคนนึงนะคะ คือยัง ยังไม่สามารถฟันกันได้นะคะ อ่ะ ยังไงคะ แฟมบูจะสู้ได้ไหมช็อตนี้ สู้กับใคร โอ้โห แต่ละคนนะคะ อ่า เอฟ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้กำลังไล่แล้วค่ะ จังหวะนี้ยังไง เข้าไหม หรือ เหมือนจะแค้นส่วนตัวกับกางเกงสีฟ้านะคะ รู้สึกว่ายังแค้นส่วนตัวอยู่ พยายามจะฟันตัวนั้นนะคะ แต่ว่าตัวนั้นก็พยายามหนีนะ อ่ะ เรามาดู ใครอีก อ่ะ ริมนะคะ เอฟ เอฟ ซี ริมซ่านะคะ ก็ยังเล็งอยู่นะคะ ยังไม่สามารถสังหารใครได้เลย ตอนนี้ยังไม่สามารถสังหารใครได้ ดูซิว่าจะได้เอาได้ไปแล้วหนึ่งช็อต ยังไงคะ โอ้โห ดีค่ะ เสื้อเหลืองหนีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถสู้ประชิดตัวได้ เพราะว่าเขานะคะ สามารถเล็งเป้าได้ใกล้ได้แม่นกว่านะทุกคน อ่ะ พี่บอลตอนนี้ก็แคมป์นะคะ ยังไม่สู้กับใครนะคะ ลาเต้ ลาเต้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังไต่หมอกมาแล้วนะทุกคน จะขึ้นสังเวียนหรือไม่ เรามาดูกัน อ่ะ โจ๊กเกอร์นะคะ ตอนนี้ก็ยัง ยัง ยังไม่เข้าสังเวียนเนาะ อ่ะ เรามาดู น็อตยังไล่ล่าอยู่นะคะ น็อตยังไล่ล่าอยู่นะคะ ยัง ยัง ยังจะสู้ไหม อ่ะ เรามาดู ตอนนี้ทุกคนนะคะ หาที่ฟาร์มยา ถ้าสู้ไม่ไหวทุกคนอย่าฝืนนะ ทุกคนอย่าไปฝืนนะ เพราะว่ายิ่งฝืนจะทำให้เราตายเร็วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเกาะนะ ทุกคนต้องมีเกาะ ถ้าไม่มีเกาะนี่ทุกคนจะเสียเปรียบมากๆเลยนะคะ อ่ะ ยังไงคะ น้องก้องยังวิ่งหาอยู่ แต่น้องก้องสังหารไปแล้วนะคะ สามคน โหดมากๆเลยน้องก้อง สุดยอดจริงๆ อ่ะ คนก็ยังไล่หาฟาร์มอยู่นะคะ เพราะตอนนี้เขาเสียเลือดเยอะมากๆเลยนะทุกคน การที่เราเสียเลือดเยอะแล้วเลือดเราอ่ะมันน้อยใช่ไหม เราไปสู้กับเขาอ่ะ เราจะเสียเปรียบมากๆเลย อ่ะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้น้องเนิร์ดก็ยังอยู่กลางจุดพีคอยู่นะคะอ่ะเรามาดูค่ะ วงนะคะจะบีบเข้าเรื่อยๆแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะวงยังอยู่ในเขตมิสกิเขตเพาะปลูก แล้วก็อยู่ในวงพีคนะ ก็ยังอยู่แบบว่าอยู่ในวงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะสู้ได้ไหมน้องเนิร์ดจังหวะนี้นะ อ่ะไป อีกคนนึงหนีนะคะ คือหนี เดี๋ยวเราดูนะ อันนี้น้องบูมก็ไล่เข้าสังเวียนแล้วนะคะแพลจะเรียกวงกลมนะคะ เป็นสังเวียนนะ การที่เราเข้ามาอยู่ในจุดวงก็คือสังเวียนนะทุกคน อ่ะ มา ตอนนี้แพลจะไล่ให้ทุกคนนะคะว่ามีใครสังหารเท่าไหร่แล้วบ้าง อ่ะ แป๊บนึงนะคะ ชื่อมันค้างกันอะทุกคน แป๊บนึง อ่ะ โอเค คนแรกนะคะ บอล ซี เอส ค่ะ สังหารศูนย์นะคะ ยังไม่มีสังหารเลย คนต่อมานะคะ เอฟ เอฟ ซี ที เอช นะคะ ลิมซ่านะ ยังไม่มีสังหารเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ ลาเต้ ซี เอส นะคะ ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาโจ๊กเกอร์นะคะ ที ทู นะคะ ก็ยังไม่สังหารใครเลยเช่นเดียวกัน ทุกคนเล่น safe กันมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะ เอฟ เอฟ ซี ที เอช Not นะคะ ก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ แดนเต้นะคะ ก็ยังไม่มี
になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ต่อไปค่ะ แฟมบูค่ะ โนหนึ่งนะ ก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ น้องพีคนะคะ เอส วัน ของเรานั่นเองก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปน้องก้อง ซี เอส นะคะ สังหารไปแล้วสามคน โอ้โห โหดมากๆเลยนะ แล้วก็น้องพลค่ะ น้องพล เอส วัน ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ น้องเนิร์ด แอล เอ็ม แอล นะคะ น้องสาวเองก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปหนูนานะคะ หนูนา เอส วัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีสังหารเลย สู้ๆนะน้องสาว แล้วก็น้องการนะคะ น้องการ เอส เอ วาย น้องการนะ ก็ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกัน น้องบูม เอส วัน ตอนนี้แคมป์นะคะ <laughs> ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกัน ระวังนะคะ ยิ่งหมอกบีบเท่าไหร่ เราจะยิ่งเสียเลือด มันจะเสียเปรียบเอานะ ต่อไปค่ะ ซี บี ท่านอมนะคะ ยังไม่มีสังหารเลยค่ะ ต่อไปแคนสปายค่ะ อันนี้เป็นหัวหน้าแคนสปายนะคะ ยังไม่มีสังหารเลยค่ะ แล้วก็อาร์ม ซี เอส นะคะ ยังไม่มีสังหารเลยเช่นเดียวกันค่ะ พี แอล พี แอมโกดนะคะ ก็ยัง เอ๊ะ คนนี้มีแล้วสองคน ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้สังหารแล้วสองคนค่ะ ก็ถือว่าอยู่ติดระดับสังหารสูงอยู่นะ ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ เอฟ เอฟ อี ดี เจ ยู โอ เค ตอนนี้ก็ยังไม่มีสังหารเลยเนาะ ทุกคนก็พยายามเข้าสังเวียน เพื่อจะทำการยิง เอาค่ะ ยังไงคะ โอ้โห แตกไปแล้วนะคะ น้องก้อง ซี เอส นะคะ สามารถฆ่าพี่บอล ซี เอส ได้ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดตอนนี้น้องก้องฆ่าไปแล้ว สี่ตัว โอ้โห สุดยอด เก่งจริงๆเลย อ่ะ ตอนนี้น้ำพริก โอเค แคมป์ไว้นะคะ ยิ่งเราออกช้า เรามีสิทธิ์ได้เปรียบนะทุกคน ถ้าใครคิดว่าไม่แม่นก็ใจเย็นๆ รู้ไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังจะเข้าในวง แพรจะเรียกวงว่าสังเวียนนะ ทุกคนก็เตรียมตัวจะเข้าแล้ว เพราะว่ายิ่งวงเข้ามาใกล้ๆ มันจะยิ่งแรงอ่ะทุกคน อ่ะ มาดูค่ะ ว่าใครจะเป็นคู่มวยคนต่อไป อ่ะ ดู เดี๋ยวไล่ให้ดูนะ ตอนนี้เหลือกันไม่กี่คนแล้วนะคะ เอฟ เอฟ ซี เป็นไงแคนนี้ ริมซ่า ชื่อริม น่าจะชื่อริมเนาะ แล้วก็ ลาเต้ ขับ ซี เอส นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะไล่อยู่นะ อ่า โจ๊กเกอร์ เห็นแล้วว่าเขาไล่กันอยู่ เราจะสู้ไหม ยังไง ยังไง ต่อมานะคะ น็อต ตอนนี้ น็อตใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม้เบสบอล ทุกคน ไม้เบสบอล คือถ้าเกิดโดนมีด อยากรู้ว่าไม้เบสบอลกับมีดอะไรจะสู้ได้กว่ากัน ตอนนี้วิ่ง ทุกคนดูค่ะ รู้สึกว่าวงอ่ะ มันเริ่มบีบมาแล้วอ่ะ ทุกคนสังเกตปะ ทีเนี้ย ใครอ่ะเลือดไม่เต็มอ่ะ คือจะโคตรเสียเปรียบมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะดูให้ว่าใครเลือดไม่เต็ม ค่ะ มีน็อตนะคะ ตอนนี้น็อตคนหนึ่งนะ ที่เลือดไม่เต็ม เรามาดูกันอีกว่าใครเลือดไม่เต็ม น้องลาเต้ฉลาดมากเลยนะคะ น้องลาเต้ ซี เอส ฉลาดมากๆ คือปล่อยให้เขาไปฟันกันน่ะ คือตัวเองแบบ อ๋อ ชิลๆ ไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย โอเค โอเค โอเคเลย สเต็ปนี้ อ่ะ เรามาดูนะคะ ยังไง ตอนนี้ยังเหลือ เหลือใครบ้าง เดี๋ยว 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 อาจจะไล่ให้ดูนะ เหลือเยอะอยู่นะ คนแรกนะคะที่เหลือคือ เอฟ เอฟ อี ดี เจ ยู โอ เค นะ ก็ยังเหลืออยู่นะ แล้วก็มี พี แอล พี แอมกอสนะ อาร์ม ซี เอส แล้วก็สปายค่ะ อันนี้เป็นหัวหน้าแคนนะคะ แล้วก็ ซี บี ท่านโอมนะคะ ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็บูม เอส วัน น้องบูมก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็น้องการเนาะ น้องหนูนา น้องเนิร์ด น้องพล เอส วัน นะคะ ก็ยังอยู่เนาะ แล้วก็กล้อง ซี เอส ก็ยังอยู่ค่ะ น้องพีค เอส วัน แล้วก็แฟแฟมบู โอเค ยังอยู่นะ แล้วก็แดนเต้นะคะ ก็ยังอยู่แคน ซี เอส นะ เอฟ เอฟ ซี น้องน็อตก็ยังอยู่ค่ะ โจ๊กเกอร์ ที ทู ยังอยู่ค่ะ ลาเต้ ซี เอส ยังอยู่ค่ะ เอฟ เอฟ ซี น้องลิมก็ยังอยู่ โอ้โห มีมีสายบอกมานะคะว่าน้องก้อง น้องก้อง ซี เอส ตอนนี้สังหารเป็นห้าแล้วนะทุกคน ถ้าได้ที่หนึ่งนี่คือแบบว่าน้องนี่เป็นสกอร์ที่สูงที่สุดในเกมเลยนะ อ้าว ยังไงจะมีใครสู้น้องก้องได้ไหม น้องก้องพันยาก่อนนะคะ ใจเย็นนะ พยายามเล่นแบบใจเย็น เพื่อจะไม่ให้ตัวเองเสียเกมนะคะ น้องอ้าวน้องอ้าวน้องก้องตาย ตอนนี้นะน้องก้องตายนะคะ อ่าเรามาดู ท่านโอมค่ะ ท่านโอมพันยาแต่เพื่อนไม่ให้นะคะเพื่อนไม่ให้พันยานะคะ โอ้โห คือเพื่อนแบบรู้ไงว่าเนี่ย เอาละจะพันยาจะต่อเกมใช่ไหมอ่ะดูค่ะ หัวหน้าแคนยังไงคะ ตอนนี้ถ้าไม่รีบพันยาจะเสียเปรียบมากๆเลยนะทุกคน น้องอาร์มค่ะ น้องอาร์มเลือดเต็มอยู่ โอเค ต่อเกมได้ดีมาก ก็ตอนนี้นะคะ พี แอล พี นะคะ ก็เสียเลือดไปแล้ว ตอนนี้เอาเหลือครึ่งหลอดแล้วยังไงทุกคน ถ้าไม่รีบซัดเลือดทุกคนเสียเปรียบนะ วงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้วทุกคนมาลุ้นกัน ทุกคนมาลุ้นกัน เหลือใคร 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 จะเหลือใครเป็นคนสุดท้าย สรุปแล้ว เดี๋ยวนะ ชื่อไม่ขึ้นทุกคน ชื่อมันหายไป เมื่อกี้พาวลากไม่ได้ โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยค่ะ คนสุดท้ายของเราคือแบบทุกคนจังหวะสุดท้ายตะลุมบอลมาก อ่ะ เรามาดูกันค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ ที่ได้ที่หนึ่งก็คือน้องแฟมบูโนหนึ่งนะ สังหารคือไม่มีเลย แต่น้องเขาสามารถแบบอ้อหลบอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเดินเข้าเดินออกคือเขาเป็นมวยใช่ไหม คนที่สองนะคะ คือหัวหน้าแคนสปายค่ะ คนที่สามน้องการน้องสาวของแพลวเองค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครที่สังหารเยอะที่สุดนะ สังหารเยอะที่สุด เอ่อ ตอนนี้น่าจะเป็นกล้อง ซี เอส ค่ะ กล้อง ซี เอส นะคะ ก็จะได้สังหารไปทั้งหมด ห้า สังหาร และคนที่รองน้องก้องก็คือ พี แอล พี แอมก็อด ก็คืออันเนี้ยค่ะ คือสังหารรองลงมาค่ะ แล้วก็คนที่สังหารสามตอนนี้ก็น่าจะไม่มีเนาะ ก็มีที่มากสุดก็คือมีห้ากับมีสี่นะคะ โอ้โห สุดยอดกันจริงๆ คือมัน มันเกี่ยวกับการใช้อาวุธไหม เกี่ยวกับการใช้อาวุธไหม เกี่ยวกับทักษะการเดินไหม คือทุกอย่างมันมันใช้องค์ประกอบหลายอย่างเนาะ แล้วก็เกราะสำคัญกับเลือด โอ้โห สนุกกันจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาขอคุยกับน้องแฟม ดูนะคะว่าเขามีเทคนิคยังไง
แจกเพชรสองคนนะมีทศกัณฐ์ด้วย
ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดชื่อไว้ก่อนนะ โอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแฟมใช่ไหม
ใช่ครับ จี เอส เอ็กซ์ ครับ
จี เอ็กซ์ เอส เหรอ
จี เอส เอ็กซ์
อันนี้ อันนี้มีใคร มีใครชวนคะ
ไอพี่ลิมครับ
พี่ริม พี่ริมที่อยู่ เอฟ เอฟ อะไรอะ ใช่ปะ
ครับ เอฟ เอฟ ซี ครับ
อ๋อ อันนี้คือแคน แคนของพี่เขาใช่ไหม
ลิมต้า ครับ
อ๋อ เขาบอกว่า เอ่อ มีกิจกรรมร่วมเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวขอทริคนิดนึง ทำยังไง วิธี เราใช้ เราใช้อะไร
ใช้มีดครับก็ไปไปเรื่อยๆเลยครับวิ่งหนีไปแล้วก็เวลาเขาวิ่งเข้ามาก็ฟันคืนบ้างครับแต่ก็เขาก็ไม่ตายครับ
ใช้ อ๋อ ฟันคือไม่ตายคือเราก็พยายาม
ได้แชร์
ครับก็หนีครับ
อ่า
ได้แชร์เพจไหมครับ
ได้ครับ
อ่า ขอ ขออนุญาตส่องเฟซหน่อยค่ะ พิมพ์ พิมพ์ให้พี่ได้ไหมชื่อเฟซในทีม โอเค แจกให้ทศกัณฐ์ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่รอ
สำหรับทศกัณฐ์นี้ก็คือในแคน
อ๋อ
ซี เอส นะครับ ที่ไต่ขึ้นแดงที่คุยกันไว้ว่าใครขึ้นแดงได้จะแจก สามร้อยเพชรก็ทำได้หนึ่งคน
สามร้อยบาท
ซี เอส สามร้อยบาท เอาเป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นวอลครับ
wallet เนาะ
เอาเป็นวอล
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองเช็คเงินหน่อย
โอเคครับ
เข้าไหมคะ
เข้าแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ เรียบร้อยเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ได้ที่หนึ่งไปเดี๋ยววันนี้อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเล่นด้วยกันอีกไหมคะ
เล่นครับ
โอเค รอติดตามนะ เดี๋ยวพี่จะบอกกับหัวหน้าแคนไป
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย